สวัสดีอาจารย์ที่เคารพนะคะ พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มสี่จะมาพูดหัวข้อบริษัทจำลองออกแบบใหม่ โดยธุรกิจที่เราเลือกคือบริษัทเสดิร์ดค่ะ ประวัตินะคะ บริษัทเสดิร์ดก่อตั้งขึ้นโดยกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่มีความฝัน และความคิดอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ซึ่งมีผู้ร่วมก่อตั้งทั้งหมด เก้า คน เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มีความคิดที่จะสร้างตัว สร้างฐานะให้กับครอบครัวและตนเองค่ะ แต่ละบุคคลมีสไตล์ความคิดที่คล้ายๆกัน จึงได้มารวมตัวกันคิดและวิเคราะห์สืบค้นข้อมูลการทำธุรกิจค่ะ อืม ซึ่งพวกเราจึงจำเป็นที่ต้องมีการวางแผนว่าจะทำธุรกิจที่ตอบโจทย์ในยุคสมัยปัจจุบันที่มีเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในการทำธุรกิจต่างๆ โดยพวกเราได้ไปปรึกษากันว่าจะทำธุรกิจบริการขายกิฟต์และกิฟต์ช็อปและต่างหู โดยได้ตั้งชื่อบริษัทว่าบริษัทเสดิร์ดเพื่อที่สินค้าตัวนี้จะได้ช่วยให้พวกเรามีรายได้ระหว่างการเรียนตลอดจนถึงการมีรายได้ที่มั่นคงค่ะ พวกเราจึงเลือกทำธุรกิจบริการขายกิฟต์ช็อปและต่างหู เพราะว่าพวกเรารักความสวยความงามของเครื่องประดับ ซึ่งส่วนใหญ่ตอบโจทย์กับผู้หญิงเนื่องจากการแต่งตัวที่ทำให้ตัวเองดูดีและมีความมั่นใจในตัวเองเมื่อได้สวมใส่ อีกทั้งผู้หญิงยังเป็นผู้ที่มีการตัดสินใจในการซื้อสินค้าได้ง่ายกว่าผู้ชาย กลุ่มของพวกเราจึงได้ตัดสินใจก่อตั้งบริษัทเสดิร์ดขึ้นมา และพวกเราได้มีการวางแผนและแบ่งงานกันทำเพื่อให้ธุรกิจของบริษัทเรานั้นเป็นระบบมากขึ้นค่ะ เราจึงได้สืบค้นข้อมูลสิ่งที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อสินค้า และแน่นอนที่สุดว่าการที่เราเข้าถึงจุดที่ลูกค้าต้องการ และลูกค้าตัดสินใจจะซื้อสินค้านั้น และสังเกตพฤติกรรมให้ลึกลงไปว่าอะไรเป็นแรงจูงใจที่ทำให้สินค้าชิ้นนี้ต้องซื้อ ทำให้พวกเราเข้าใจว่าการทำธุรกิจนั้น หากพวกเราเข้าไปทำธุรกิจโดยที่ไม่มีการวางแผนอาจทำให้สิ่งที่เราลงทุนนั้นสูญเสียโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ
ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของการค้า เพราะคนเมืองนะคะมีพฤติกรรมการบริโภคสินค้าและบริการที่ทันสมัย ซึ่งสมัยนี้เป็นยุคที่คนเมืองใช้เทคโนโลยีเป็นตัวช่วยในการสร้างความสะดวกสบายและรวดเร็วในการช้อปปิ้งมากขึ้น ซึ่งการวางแผนงานธุรกิจของพวกเราคือมีโปรโมชั่นที่สามารถดึงดูดและทำให้ลูกค้าสนใจในสินค้าของเรา สินค้าต้องอยู่ในราคาที่ลูกค้าสามารถจับต้องได้ ในราคาที่เหมาะสมกับคุณภาพของสินค้า ซึ่งแบ่งสินค้าออกเป็นแผนกต่างๆ แบ่งแยกราคาสินค้าพร้อมติดป้ายบอกราคาสินค้า จัดสินค้าให้เป็นระเบียบ มีช่องทางการติดต่อให้กับลูกค้าในการสั่งซื้อสินค้าของเรา คือ Instagram Facebook Page สะเดิด บริการขายกิฟต์แอนด์ต่างหู หรือแอปพลิเคชัน Shopee เราต้องสร้างช่องทางที่หลากหลายในการจัดทำธุรกิจ เพื่อสามารถให้สินค้าของพวกเราเป็นแบรนด์ที่รับรู้ของลูกค้าทุกคน รวมทั้งการบริการใส่ใจลูกค้าที่พวกเราต้องใส่ใจเป็นพิเศษ สินค้าของพวกเราเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์กับลูกค้าในยุคปัจจุบัน ในการทำธุรกิจทุกคนล้วนแต่ต้องเจออุปสรรคด้วยกันทั้งนั้น บางคนเจออุปสรรคมาก บางคนเจออุปสรรคน้อย แต่นั่นไม่ใช่ตัวชี้วัดความสำเร็จ และถึงแม้ว่าพวกเราจะวางแผนมาดีขนาดไหน พวกเราคิดไว้เสมอว่าการทำธุรกิจนั้นไม่ได้เป็นไปตามแผนที่คาดการณ์ไว้เสมอไป แต่พวกเราในฐานะผู้เริ่มต้นก่อตั้งธุรกิจสะเดิด บริการขายกิฟต์และต่างหู พวกเราจะต้องตั้งใจและให้ความสำคัญกับปัจจัยที่สามารถควบคุมได้ และตั้งใจทำธุรกิจของพวกเรานั้นอย่างต่อเนื่อง
ความหมายของโลโก้ สะเดิด หรือ ภาษาไทย สะเดิด เป็นชื่อประจำกลุ่ม มีความหมายว่าสะดุ้ง ชื่อดูเก๋แปลกและไม่เหมือนใครในท้องตลาด สอง กัลยาณี คือตัวแทนของความงาม สาม วงกลม ไม่มีจุดเริ่มต้น เชื่อมต่อความคิดเข้าด้วยกัน สี่ สีขาว ความบริสุทธิ์ สันติภาพ ห้า สีทอง ความหรูหรา ความมีระดับ ความสูงส่ง ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์จากร้านสะเดอช็อปจะมีตั้งแต่กิ๊บของตกแต่งที่กิ๊บเก๋ไปจนถึงต่างหูต่างๆ ซึ่งสินค้าเหล่านี้จะมีความหลากหลายรูปแบบ เช่น สวยแบบเรียบหรู สวยแบบจัดจ้าน สวยแบบอลังการ และสวยแบบน่ารัก จุดเด่นของบริษัท หนึ่ง ขายเครื่องประดับราคาถูกและดี สอง มีเครื่องประดับที่หลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อ สาม มีโปรโมชั่น เช่น ซื้อสามชิ้นราคาห้าสิบบาทค่ะ
บริษัทคู่แข่ง เป็นบริษัทขายสินค้าประเภทกิฟต์ช็อปหรือเครื่องประดับต่างๆ เป็นส่วนการแบ่งการตลาดแบบเดียวกับการกับบริษัทเราแต่จะแตกต่างกันในเรื่องของการขายบริการ ก่อนการซื้อและหลังการซื้อ และแตกต่างกันในเรื่องของราคาความสวยงามภายใน ความแข็งแรงทนทาน ของสินค้าที่ลูกค้าจะได้รับ อีกทั้งเรื่องของโปรโมชั่นทางบริษัทเรามีให้ลูกค้าเลือกไม่เหมือนกับบริษัทอื่นอย่างแน่นอน กลุ่มเป้าหมายของธุรกิจร้าน อยู่ในกลุ่มวัยรุ่นช่วง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี เพศหญิงหรือเพศอื่นๆที่มีความชอบในเครื่องประดับ ตุ้มหู และกิฟต์ช็อปที่มีความน่ารัก โดยมีการโปรโมทสินค้าของเราผ่านช่องทางเพจ เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ไลน์ ซึ่งสินค้าของเราจะมีการคิดค้นออกแบบใหม่ๆเสมอ เพื่อตรงต่อความความต้องการของลูกค้า และมีบริการต้อนรับสมาชิกใหม่ หากมีการกดไลค์กดแชร์เพจ สะเดอช็อป มีโปรโมชั่นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการโปรโมทสินค้า และมีแนวโน้มการสั่งซื้อมากยิ่งขึ้น ทำให้ลูกค้ามีการติดตามข่าวสารและเกิดความสนใจ และมีผลต่อการตัดสินใจในการซื้อต่อกลุ่มวัยรุ่นมากยิ่งขึ้น ช่องทางการประชาสัมพันธ์และช่องทางการติดต่อขององค์กร องค์การ ช่องทางแรกคือเพจ เฟซบุ๊ก ช่องทางที่สองคือ Instagram
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ